งมากด้วยเพราะว่าปลาที่เนี่ยเป็นปลาตะเพียนนะครับตัวใหญ่มากแล้วก็คือมันเยอะใน เอ็ม วี มันก็เข้าใครเล่นน้ำอ้าปากเนี่ยมันตอดในปากนะครับ ตอด ตอดโหดมากนะครับมันตอดกัดโคตรแรงเลยนะครับผมกัดตัวกัดอะไรแบบเป็นฟันเลยแบบกัดแรงมากจริง อืม ผมเนี่ยอยู่ตั้งแต่หลักไลฟ์ช่วงบ้าๆตอนปีนตู้คอนเทนเนอร์ปีนอะไรหลักห้าหมื่นหกหมื่นจนทำอะไรก็ไม่รู้โดนบล็อกทุกวันจนขายของไม่ได้นะครับมันก็เป็นสัจธรรมของ TikTok นะครับจนขายของไม่ได้จนบล็อกจนเหลือคนหลักร้อยแล้วก็ TikTok เปิดอีกทีก็มีคนอีกแล้วก็วนๆกลับไปแล้วเดี๋ยวก็เหลือน้อยๆก็มีความสุขหลายคนเบื่อแล้วนะผมต้องพูดตรงว่า มีคนเบื่อมากแล้วด้วยนะครับหลายคนไม่สามารถเข้ามาดูได้แบบ เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่คือตีหนึ่งตีสองนี่บางทีบางคนเป็นเวลาเริ่มดูเป็นช่วงเวลาที่คึกคักสุดเนี่ยอย่างต้นปีที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาตีสอง กำลังคึกคักคนอยู่กันแบบเยอะแยะมากมายตีสามตีสี่เดี๋ยวนี้ข้อดีเนี่ยผมดีใจนะหลายคนได้นอนเร็ว เยอะขึ้น บางคนก็เบื่อก็รีบนอน เฮ้ยลงมารับกูด้วย เรียกตั้งแต่เด็กแล้วนะ ไม่ลง เฮ้ย ลงมารับกูด้วยอืม ตอนเด็กอ่ะ ผมเรียกจริงจังมากนะ ไม่ลงมารับ ความฝันวัยเด็กเลย อืม หน้าโทรมไว้วันนี้ ตัวยังลุมๆอยู่เลยเนื่องจากว่าโอ้โหเล่นวันนั้นเล่นน้ำกันโหดมากนะครับปวดทั้งตัวเลย ขี่เจ็ตสกีกัน เอาเบาะไปลากกัน ติดบึงไม่รับนะครับผม ปวดขงปวดแขนหมด ชาเย็นยังอยู่ไหมเนี่ยอู้นี่ สบู่แม่มีเปล่ามีอยู่ครับผม แม่จิ๊บก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับเขาขอบคุณทุกๆคนที่อวยพรน้ำที่นี่ใสมากนะครับ ใสกิ้งเลยนะเพื่อนดูดิ ใสเลยอ่ะ แม่จิ๊บ มีความสุขในทุกๆวันได้ขายของ ตอนแก่ ได้แพ็คของ ตอนนี้นะฮะก็ผมผมว่าเดี๋ยวให้ให้แม่ผม รับจบแล้วกันเรื่องหนึ่งเนื่องจากว่าเขาบอกว่าตอนนี้มี ดาราตัวย่อผู้หญิงนะครับวอแหวนอยู่คูบอลนะครับไปทำผมแล้วไม่จ่ายตังค์นะครับ ถ้าผมนึกเนี่ยในเนี้ยถ้าเป็นอ่านอหนูชายผมแน่นอนแต่ถ้าวอแหวนเนี่ยผมนึกไม่ออกจริงๆว่าใครแต่ถ้าให้นึกก็มีคนเดียวแม่ผมเนี่ยวราพร วอแหวนก็คงวราพรนะฮะ ในคูบอล อืม เอาเป็นว่า เจ้าไหนติดต่อไปที่วราพรเดี๋ยววราพรเขาไปจ่ายตังค์เองนะครับผม ผมพูดจริงๆนะ เดี๋ยวให้วราพร เขา รับไปนะครับก็ วราพรไปทำผมแล้วน่ะ เออไม่รู้ว่าวอไหนแต่เอาเป็นว่าเออวราพรแล้วกัน <laughs> ติดต่อไปเลยนะครับให้แม่ผมไปจ่ายตังค์นะครับค่าทำผมของนักแสดงใครไม่รู้นะครับ อืม แต่แท้แต่แท้แล้วกูจะเข้าฝั่งยังไงวะเนี่ยอ้าวเดี๋ยวถึงฝั่งแล้วขออนุญาต ไป อะไรวะเอาบ่งเบาะขึ้นหน่อยพอดีกำลังจะกู้เรือนะครับเรือที่มัน ตกน้ำ อืมเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะกู้เรือลำนี้ เฮ้ยกดอะไรผิดวะ เนี่ยเออ อ่ะกูกดอะไรผิดเละเทะไปหมดแล้วเอา เอาชิบหายไว้ว่ามีสาวกดเข้ามาใครวะเนี่ยอืม อ้าวกดออกไม่เป็นกดออกยังไงวะเนี่ยเพื่อน อ้าว เดี๋ยว นี้ได้ละได้ละอืม นู่นกำลังกู้เรือตรงนู้นอยู่ สภาพนี้เราเจอ สาวๆโดยตกใจ หน้าโทรมมากหน้าผมร้อนจีเลยเนี่ยวันนี้วันนี้แดดร้อนมาก วันนี้อยู่กับตู้เชื่อมด้วยร้อน วันนี้ตู้เชื่อมมันเหม็นนะครับเวลาเชื่อม เชื่อมกำลังเชื่อมเหล็ก ทำนู่นนี่ ดูดิ วันนั้นผมเห็นวันนั้นผมลงไอ้วันลอยกระทงอ่ะหน้าผมเรียวแล้วผมยังรู้สึกว่าแบบโหมุมไหนก็เป็นตัดกรามตัดกรามเลยยังเห็นใครนะตี ที่น่ารักมาเม้นอยู่เลยว่า หน้าเรียวแล้วแล้วดูนี่เด็ ดูเด็ มาแล้วนะครับแก้ม ไม่เป็นไร ยังไม่กล้าฉีดนะครับ อย่างน้อยมันจะได้แบบว่ามีเผื่อแบบว่าเฮ้ย มีระเบียบในการลดหน่อยพุงมันจะได้หายไปด้วยอืม แต่ดีแล้วเนี่ยบ่นทุกวันบ่นให้คนด่าบ่นบ่นทำไมก็ไม่รู้ อืม ไอเบสทำอะไรอยู่วะ เจ้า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  ฝึกภาษาด้วย
Hi ชาลีสวัสดีค่ะชาลี
ยืมฟิลเตอร์ด้วยเด้
อะไรนะ
ยืมฟิลเตอร์ด้วยเด้ดูสภาพเด้ไม่แฟร์เลย
ใช่ เออใช่ค่ะ use filter แล้ว
เออไม่ยืมยืมหน่อย give me
Give you what what he give you
เออ give me แบ่งกันดิ half half filter you and me half half you you see my face เด้
อ๋อโอเค give you give you
เออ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 
give you
เออเออเออ
ทำไมคุณ why you not use filter?
We are same.
ชาลีวันนี้
อืม
your face look like very cute น่ารักน่ารัก
จริง
จริงทำไม
ทำไมอะไรกินเยอะไง eat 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 มากมาก eat มากมาก
กินอะไร
กินกินเยอะไปหมดเลย กินหมูเด้ง
อร่อยไหมหมูแดง
ไม่อร่อยหนังเหนียว
วันนี้ไม่กินส้มตำเนาะ
ไม่กินไม่กินนี่กินหมูเด้งไปแต่ไม่อร่อยหนังเหนียว ติดฟันเออ ทำอะไรอยู่
เอ่อ I just open life.
อืม เพิ่งเปิดไลฟ์นะครับผมเปิดไลฟ์ปุ๊บก็เจออะไรเลยไม่รู้คริสติน่า
ใช่ค่ะ
ใช่รู้อยู่รู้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 อยู่แล้วอยู่คริสติน่า Why today today my face baby face อ่ะ
อะไรนะ Yeah, why today your face look like baby face? Why? ทำไม
แบบ because นั่นอ่ะอืม girl จำพอ
Charlie, today today you look like uh, อายุยี่สิบ
โอ้ย thank you thank you
จริงๆ
อืม
because no makeup อ๋อ
คิดถึงคิดถึงคริสติน่า
อ่าน้องหงคิดถึงชาลีเหมือนกัน
อืมเหมือนกัน ไว้มีโอกาสเจอกันเออ
คิดถึงมาก
บ๊ายบายเดี๋ยวเล่นน้ำก่อน
ๆคุณไปไหน
เล่นน้ำ
อะไรเล่นนาน
ไปคุยกับสาว swimming ก่อน
Swimming
นี่ everyone say you พูดชัดมาก
จริงเหรอทุกคน <laughs> ขอบคุณค่ะ
อืม you speak Thai very good เลย
Because Charlie teach me.
ที่มีอะไร
Charlie teach me อายุเท่าไหร่คะ
อืมอายุเท่าไหร่คะอายุ
ประเทศไทย and
ประเทศไทยอืมอายุเท่าไหร่คะ
ชอบประเทศไทยอะไรอ่าสำนักอายุยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองปีวันนี้หน้าเด็กเหมือนยี่สิบสองอยู่ เซ็ตผมก่อน เดี๋ยวไม่หล่อ นาวหล่อยังนาวหล่อยัง
Charlie, Charlie,
หืม
do you remember คุณจำได้ไหม Before we first we first time meet, uh, you teach, uh, we you you ask me
อืม
ชอบประเทศไทยไหม I say ชอบค่ะชอบอะไรประเทศไทยอร่อยมาก
อืม อืม
I say ประเทศไทยอร่อยมาก
อืม อร่อย อืม อะไรอร่อยหืมอะไรประเทศไทยอร่อย
เอ่ออาหารไทยอร่อย
หืม อืม ปลอดภัยไป <laughs> นึกว่าไปกินอะไรมา อืม <laughs> You have plan ไหม next next year next year come Thailand ไหม
Oh yeah, uh, Charlie, uh, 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 January I will go join Picom
January. What day?
concert. Uh, January nine, maybe nine, I will go to Thailand.
Two week.
Uh, not sure now.
อืมอืมอืมโอเคโอเคโอ
Concert, concert, concert.
เคโอ เค When come Thailand tell me okay?
Okay, Charlie, you you will
See you see you ฮะ
you will go to concert ใช่ไหม
When tomorrow เหรอ
Picom, Picom concert.
ฮะไม่เข้าใจอะไรนะ
โกหก
พี่พี่คอม <laughs> อ๋อ พี่คอม
ใช่ค่ะ Picom.
ไอ้ you go yeah
Yeah, yeah.
yeah good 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 we meet we we meet we meet
Yeah, we we will we will in that time meet again.
อืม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 
Happy happy นะ
อืมอืม happy happy ได้ เดี๋ยวชาลี go swimming ก่อน
Okay, Charlie, go swimming, enjoy.
บ๊ายบาย <laughs> โชคดีค่ะ
Bye bye.
อืมอืมโอ้โห สภาพหน้ากู แม่งเอ้ยเหมือนคนป่วยไปคุยกับคนปกติเลย ล้างหน้าก่อน <laughs> แม่งยิ่งกว่าเดิมอ้ายอะไรวะเนี่ยทำไมกูสภาพเป็นงี้วะเนี่ย เสียดายสี่วันที่แล้วอุตส่าห์หล่อแล้ว คุมน้ำหนักให้มันอยู่ด้วย แต่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร ดูกันอยู่แค่นี้ อืม ตอนนี้ผมคิดอยู่อย่างเดียวนะเพื่อน กูจะกลับฝั่งยังไงวะเนี่ย พี่ก้าลากหน่อย ขี่ ขี่เอาเชือกมาลากหน่อยพี่ มาลากกลับไปหน่อย ขอบคุณครับ อืม ไม่มันมาไกลมากเพื่อนๆมันกลับไม่ได้ อืม ยังบะยังบะ เอาจริงนะไม่หล่อแล้วว่ะเพื่อนแต่ไม่เป็นไรนี่แหละให้มันสลับสลับกัน เฮ้ย มีความสุขดีนะครับ พรุ่งนี้มีสบู่เปล่ามีมีมีเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เอาสบู่มาด้วย ไม่รู้ว่าป้าจิ๊บเขาจะสบู่ฮอตอยู่อีกกี่วันนะครับแต่ก็ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่สนับสนุน คุณแม่นะครับนี่ไง นี่ไง แก้มมาแล้วไงอืม อืม โหสาวที่ไหนออนกันเต็มไปหมดเลยสภาพหน้านี้เข้าไม่ได้นะครับรอวันหลอนะครับเดี๋ยวค่อยไปเข้านะครับ อืม ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับเดี๋ยวเข้าฝั่งแล้วอาจจะเดี๋ยวขอไปอนุญาตไอ้ขออนุญาตไปพยายามเอาเรือขึ้นก่อน ดูพี่หมี หมี มันเขี้ยวแหละคะ เก๊กรอก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้สภาพหน้า อืม มีเชือกมาป่ะพี่ วนนักสามรอบ ผมจะปิดไลฟ์พร้อมโทรศัพท์จมน้ำหายไป เหม็นเขี้ยวเว้ย จะพยายามมาไลฟ์ทุกวันนะครับอาจจะไลฟ์แบบว่าออกกำลังกายวันละยี่สิบนาที มาดูผมดันให้ เออ เอาเลยพี่ผมพร้อมตกน้ำเดี๋ยวโทรศัพท์หายแล้วได้มีคอนเทนต์งมโทรศัพท์ แป๊บนึงนะพี่ ดีเหรอครับ ดีครับผมเชื่อว่าเราสามารถเจอได้ ไป ไป ไปเลย <laughs> โอ้โหไปเลย ว้าวนี่น่าจะเป็นเนตโทรศัพท์ครั้งสุดท้าย <laughs> สับกูล่วงแน่เลยแต่ไม่เป็นไรนะครับบอกแค่นี้งมแป๊บ เดียวเดี๋ยวก็เจอ <laughs> ว้าว โอ้โหแม่งเต็มเหนียว มันยัง ไฟมันยังอยู่เว้ยไอ้ไว้ไอ้ไอ้ไอ้ไปเลยไปเลยไปเลย มันเว้ย ไอ้หมีก็อยากมองเลย เดี๋ยวนะครับผม แม่งไงมือโคตรแข็งเลย ไปเลยพี่ขอตัวต้น